ลิงครังอาจิรังวัตยังกายุปัทวิงอธิเสสติชุโตอเปตวิญญาโนนิรัตทางวากลิงครัง
คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาที่ ต้นสะเดาใหญ่นะครับ ปู่พามาเอาเลขนะครับ ทุกคนพามาเอาเลขกลางคืนนะครับ มาเซ่นไหว้ขอเลขตรงนี้ก็ว่า ได้ผูกผีไว้แล้วก็มาปล่อยเพื่อจะขอโชคลาภนะครับ ทุกคนเป็นแนวความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต นะครับ ปู่มาขอเอาเลขนะครับ กลางคืนดึกๆนะครับ อยู่ไกลมากนะครับ เขาบอกว่า คนตายนะครับ ขึ้นต้นสะเดาแล้วหักแล้วมาตาย อาจารย์ เขาว่าตรงนี้ที่ว่า เขาตกมาตายบอกอาจารย์
เออมีคนตกมาตายยี่สิบปีที่แล้วเป็นคนพูดภาษาลาวแต่ไม่รู้ชื่อเขา
อ๋อ
มาขึ้นนั่นเอา ยอดสะเดานี่เนี่ยดอกสะเดาเนี่ยมันหักงามาก็มาตาย
ครับ
พอดีฝันเห็นเมื่อคืนมาหา มาหาก็ตกใจก็เลย ไอ้นี่นะมัน เหมือนคล้ายๆวิญญาณมาไปสวดคาถาภูเขาอันนี้ก็จะเซตให้กินก็ปล่อยแล้วก็เซตให้กินให้เป็นอิสระให้ไปผุดไปเกิด แล้วก็จะขอโชคลาภตามหลังให้เขาให้โชคให้ลาภ
ครับ
น่าจะมาในความฝันหรือมาตอนนี้ก็ยังไม่ทราบไอ้นี่ อ่า
รอลุ้นว่าจะได้ตัวไหน
กินเนื้อจานตันกับไอ้ตะลาวเด้อมากินอาตมาก็จะสวดปล่อยให้ เออเดี๋ยวก็ค่อยมารับเครื่องเซ่นไหว้เดี๋ยวมาอย่างนี้ให้เดี๋ยวสวดปล่อยก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาเคลื่อนโมทรพุทธคลอนทาเคลื่อนยาเลื่อนลุดลอยนาบัดนี้ นานาเคลื่อนโมทรพุทธเออทอนทาเคลื่อนยาเลื่อนลุดลอยนาบัดนี้นาเคลื่อนโมทรพุทธ อ่อนทาเคลื่อนยาเลื่อนลุดลอยนาบัดนี้ อุ้มเรียสรายกมอยเปรียจองสรายเตียงนองตุ้ยสรายเตียงนองตุงสรายเตียอาคมกีพองสรายเตียงหุ่น จำลองลำโพงคณะอาคัตชะมุหิ สรายจำลองเดลลึงจอง ขโมยก็ยกจริงเด้อโดยจองหนึ่งลวด เล็กเส้นก็ยกก็สมวยระสายจริงทำไมระสายจริงโอ้ยไป เดลเคยหนึ่งนิมิตอยู่ซ้อมกันเลยก็ระสายเด้อ มาชบจองเอ้ยระสายก็นี่ตะมางเส้นโอ้ยซีโอ้ยจก โอ้ยตังขโมยตาลาวเด้อ ที่อยู่แถวนี้เจ้าที่เจ้าทางนี้เด้อมากินด้วยกันนี่ซัมเวสีตังหัวจาตัน กินเสร็จแล้วก็ให้โชคให้ลาภเด้อต้องการหวยงวดวันที่สองนี่ไอ้ เลขใหญ่ได้ไม่ใช่เลขหุ้นเลขห้าน้อยอะไรต้องการเลขใหญ่ เอาเดี๋ยวโยว่า สาธุ ทะกัง สาอุทะนิโยนานาโภชนานิ ชื่อนายลาวในผีนายตัน มรณาติโลเก สัพพะพุทธานัง ยัง ยัสสะโอยังมัตยังอสังคัสสะนิยาเทมะ อิมัสมิง อารัญเย อิมังสา อาสามังยัง สัพพะพุทธานัง สังคัสสะนิยาเทมะ ผักซีเดอร์นี่เด้อเซนใบเซนตึกเซนสำรองโหเหมือนดะได้อ๋อเลย
ขนลุกขนลุกคุณผู้ชมขนลุกเลย
เก็บดะได้หน่อย
ไฟอะไรไหมแล้วครับขนลุกเลยครับ
เอ่ออิมัสมิงอิมังสามังสังสาสุตกัง
เห็นอะไรแวบๆนะครับคุณผู้ชม ขนลุกเลย
สังคัสสะนิยาเทมะผักซีเดอร์นี่ตึกเอ้ยผักไอซีเอ้ยโมบะหานี่มารับเครื่องดูเดอร์ ผักซีหรือกินเสร็จแล้วก็ ให้โชคให้ลาภตมาเด้อ เอ่อถ้าให้ไม่ได้ตอนนี้ก็เข้ามาในความฝันเลยจะได้บอกญาติโยมช่วงปีใหม่นี่ให้เขามีความสุข ตลอดปีหกแปดให้เขาปรารถนา โชคลาภเอาเลขใหญ่เด้อเลขวันที่สองไหน ไม่ได้เลขหุ้นเลขฮานอยอย่างเด้อเอาเลขใหญ่ เออจงให้มาในนิมิตนี้เดี๋ยวอาตมาจะสวดให้อิงครังอาชีรังวัตยังกายุปัทวิงอธิเสสติชุโตอเปตวิญญาโนนิรัตทางวากลิงครัง เออรับสำเนียงรับไว้เด้อนี่นะ นี่จะนี่
คนเคยไหมจ๊ะ
นิ่งต่อพังเตกเซนเสนอมือมือเคลงเจี๊ยอยู่นี่เรื่อง เออหูภาษาดูหูภาษาตัวเด้อเซนเอาที่จบเลย
ลิซ่า
เออมือยังแจ้ให้ตอนคืน
เลขเลขออกช่วยมาดูหน่อยเนาะ
โอ้ยโชคเลยมือให้เจี๊ยเลิ่งเจี๊ยเลิ่งนี่ชนได้ท่าเป็นตั้งยศ
เลขขึ้นใบกล้วย
มองเอ่อเลขขึ้นในใบกล้วยนะคะ
คืนนี้วันพระด้วย
คืนจริงด้วย
มองเห็นเป็นตัวอะไรคะนี่
เห็นไหมตัวไหนเนาะใครเห็นบอกดินะ
มองเป็นตัวอะไรนะคะนี่
ให้ลาภลูกหลานตัวเนาะ
ไอ้ที่ดัดซาวกูเจ๊ชนง่ายเจ๊ที่ดัดฟันเรียมเศร้าเลยอ่าไม่เคยติ๊ก พอยิ่งไกลๆยิ่งเห็นขาวโพลนขึ้น
ดูจนผมจะไม่ละ เห็นเป็นตัวไหนเอ่ยเห็นไหม
นั่นเด้ชัดดีนั่น
ไหน
ชัดดีชัดดีตัวไหนเนาะ
ตัวไหน
ตัวตัวไหนคะ
ตัวไหนขอดูหน่อย
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนบอกหน่อยครับ
มัดภาษาจะ
ตัวอะไรคะตัวไหนชัดไหม
เห็นเป็นสามศูนย์เนี่ยดูเลย
เลขไหนล่ะ ไหนไหนไหนขยายขยายแม่จะดู จะแม่มองไกลๆนี่
มาดูอย่างนี้ก่อน
ศูนย์เห็นเลขศูนย์ชัดมากเลย
อืม
เห็นอะไรสามศูนย์บ่
สามศูนย์
ว่าเรื่อยเลย
อะไรนะคุณป้า
สามศูนย์ชัดเจ๋ว
คุณลุงว่าอะไรนะ
สามศูนย์
ใช่หัวคนที่ตก
ใช่หัวคนที่ตกบ่บน
โอเป็นโอเป็นหัวคนที่ตก
ใครติดบอก
ว่า
คนอะไรนะ
อย่าว่าจังสันเนาะ
คน ขนลุกเลยโอ้ขนลุกเลย
ใช่ใช่หัวคน
ยาย
นี่นี่
ที่ตกบ่นี่ตก
นี่ตรงนี้นะนี่
เอาคุณแม่ตกตรง
ตรงนี้เลย
มองเห็นคุณคุณลุงมองเห็นใช่ไหมคะ
นี้บ่
มองเห็นเป็น
นี่มองเห็นเกี่ยวตรงนี้นี่
บอก
จ้า
เขาตกมายังไงแม่
ตรงนี้ชัดมากเลยนี่
จ้า
เขาตกยังไงนะแม่
เขาขึ้นไปเขาเหยียบ
มองเห็นเหมือนกันไหมคะนี่
ถูกไม้หักหรือยังไงก็ไม่รู้
ก็เลยตกลงมาเลย
อืม
ตกลงมาเลย
เสียชีวิตเลย
ทีนี้ก็ พี่น้องก็พากันมาหาไปตัวทีนี้ไปขึ้นรถ
เดี๋ยวต้องไปดูเลข
ไม่ ไม่ทันหรอก
เห็นแต่ไม่ทัน
อืม
อืมตกมาสูงมาก
ตัวนี้ แต่หนูก็ไม่แน่ใจ ไม่ทันลงมา
มันไม่ทัน ไปหารถไม่ทันหรอกเห็นวันหลังเห็นเขามา ขอตรงนี้เขาบอกว่าให้วิญญาณน้องกลับบ้าน
อืม
อืม
แต่หลวงพ่อว่าน้องไม่ได้กลับน้องยังอยู่นี่
ค่ะ เขาขึ้นเก็บสะเดาเหรอคะ
ขึ้นเก็บถอดเสื้อเก็บอีกต่างหากถอดเสื้อแล้วก็ใส่แต่กางเกงขึ้นไป
ตก
พอดีไปเหยียบโดนไม้แบบไหนก็ไม่รู้ลงมาเลย
อืม ค่ะ อืม อ่ะตอนนั้นอ่ะ
แต่ ตาตาแกไม่เห็น
อุ้ย
แต่เกี่ยวอยู่ตรงนี้ตอนนั้นน่ะท้องได้แปดเดือนแล้วนี่เกี่ยวอยู่ตรงนี้
อืม ค่ะ
อืม
จ้ะ
ตอนนั้นเขาอายุกี่ปีนะคะตอนที่เขาตกลงมา
ไม่ได้ถามเขาเลยน่าน่าจะ กำลังหนุ่ม
อืม
ยังยังกำลังวัยรุ่นเลย
ค่ะ
เออเขาอยากได้เยอะไงคนอื่นน่ะเขาพากัน
อืม
อันนี้เอาซอยเอาทีละนิดทีละนิดแต่เขาน่ะขึ้นไปเลย
มันเป็นมันถึงคราวของเขาเนาะ
อืมก็นี่ไงออกแล้วน่ะ
ไอ้นี่เลยบอก
นี่นี่
อ๋อ
เออเนี่ยเดี๋ยว
นี่นี่ต้นนี้แหละที่ที่หักออกแล้วเป็นรอยอยู่เลยนี่
ต้น
โอ้นี่นะ
อ๋อต้นหักออกเลย
นี่แหละ
โอ้
อืมที่ตายน่ะ
แต่มันมองไม่ค่อยเห็น
ไม่มีมีแต่พี่น้องเขาวิ่งมาเขาบอกว่า ไอเขาพูดภาษาลาวเขาบอกว่าซอยแน่ไอ้นายตกไอ้นายตก พี่น้องคนก็อยู่ในรถแหละเขาโทรกันพากันมาแล้วก็เอากระสอบ กระสอบพากันแบกไปไปขึ้นรถ
อืม
เขาบอกว่ายายนี่ขนมเด้อของของที่เขาเอามากินตอนกลางวันน่ะเขาไม่ได้กินดิ
อืม
โอ้มาจากบ้านอื่นบ่คนที่เสียอ๋อ
จ้า ไม่ได้ถามว่าอยู่บ้านไหนเด้อนี่
อ๋อไม่
บ่
จ้า
อ๋อบ้านอื่นมาเก็บสะเดา
มาบ้านอื่นเจ้าของอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้ขอเขาลืมมั้งมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่ายายขอเก็บแน่เด้อ จ้าเก็บไปโลดบ่เคยอันห้ามดอกอันนี้ไว้จังซี่นะ
ค่ะ คุณพี่เป็นเจ้าของสวนใช่ไหมคะนี่
อืม
จ้านี่เจ้าของนี่เกี่ยวอยู่ตรงนี้เอง
บอกอ๋อบัดนี้ตอนที่เขาเสียชีวิตแล้วได้ยินเสียงอะไรบ้างคะไหมคะตอนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะเวลาเรามาที่สวนแบบนี้
มีมี
มาที่สวนก็มีแบบเนาะมัน
ขนลุกเลยขนลุกเลยอะ
<laughs> เออ
มามียังไงครับมีมี
มันมันก็มีแบบวิววิวมาบ้างเลยแต่พอให้เขากินข้าวตลอด เวลากินข้าวกลางวันอย่างนี้ก็เรียกเขามากินข้าวเด้อ จ้ะก็บอกเขามากินข้าวเด้อตาลาว
ตาลาว
ก็เขาลาวเนาะ
เรียกเรียก เรียกตาลาวบ่
เขาลาว
ตาลาว เขาเป็น
จ้ะ
เป็นคนลาว
เมื่อ
ลาวเนาะ
จ้า
แต่ไม่
เราไม่รู้ชื่อแต่เรียกเขา
ไม่รู้จัก
ไม่รู้
ลาว
ชื่อ
ชื่อ
เรียกตาลาวเขาเป็นคนลาวเนาะ
อ๋อ เป็นคนลาวก็เรียกตาลาวเนาะ
นี่พูดไปแล้วก็
ตะลาวตะลาว
คนลุกเลย
ขนลุก
อ่า
<laughs> ตาลาว
คุณตาขนลุก
โอ้ยตาลาวอยู่ตรงนี้บ่อยู่ก็อยากจะเฮ็ดให้คนลุกไง
มาขอโชคขอลาภเด้อ
เออ
อ่า
อ่ามา
นี่เนาะ
ขอโชคขอลาภเด้อเอาเหล้าเอาเบี้ยมโอ้เอาเหล้าเอาน้ำส้มมาให้กินเด้อนี่
ขอโชคขอลาภเด้อบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ อ บ่ได้มาลบหลู่ เออ
อันนี้ขอโชคขอลาภเห็น
มาเส้นมาไหว้มาอันนั้นให้
อืมขอโลกเออ
ตัวใดเนาะค่ะบัดนี้
กิน
เออขอโชค
อ่ะตัวไหนที่เห็น
ขอโชค
ขอลาภ
เมื่อกี้นี่ยาย
ขอลาภ
ตัวใดเนาะค่ะที่เห็นเมื่อกี้
คุณแม่เห็นตัวไหนนะเมื่อกี้นี่อ่ะเขียนให้หน่อยจ้ะ
เห็นตัวใดเขียนให้หนูหน่อยจ้ะ
อ่าตาลาวขอ
ขอขอตาเล่าวขอตา
คือ
ขอตาลาวอ่ะ
เล่าวให้แม่นๆ
ทำไมคนลุกอย่างนี้
หนึ่งโมคนจับ
อ่ะ
ขนลุก
คนลูกบ่
คนลุก
เออ
คนลุกอยู่จะเขียนเลขเดี๋ยวคนลุก
โอ้ย ตาลาวโอ้ย <laughs> อย่าอย่าเฮ็ดให้ย่านเด้ออยู่น้ำกันนะอย่าเฮ็ดให้ย่าน
อ่าคนเขียน วันพระด้วยวันนี้คนลุกเนี่ย
เออวันพระเด้อ
วันนี้วันพระด้วยเนี่ยคืนวันพระ
อ่ะตัวใหญ่ๆเลยยาย
ไม่นี่นี่เห็นแต่อย่างนี้นะมันมันใหญ่นะแต่สามตัวนะคือบ่เห็น
อืม
อืม
เห็นสามศูนย์มันบ่
จ้านี่นี่น่าจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราค่อยอันนี้ดูเนี่ยอันนี้นะรองไว้เฉยๆดอก
แปดสามศูนย์อ๋อ
อ
โอ้เห็นแต่สาม
จ้า
ืม
ศูนย์นี่เห็นชัด
จ้าเห็นสามศูนย์นี่ชัดมาก
เห็นชัด อืม
คือแปดสามศูนย์
อ่ะ ได้แค่นี้แหละจ้า
อ่ะเดี๋ยว
เอ้ยตาลาวเอ้ยอย่ามานี่กันเด้อ
หันให้ตรงอ่ะ
เพราะว่าตอนที่ทำพิธีนี่เลขมันสิขึ้นอยู่ใบตองเนาะ
ใบตองนี่จ้ะ
ค่ะ
ขึ้นเลย
ชัดเจนเลยเห็นบ่คะ
ชัดเจนจ้ะ
สามศูนย์นี่ชัด
ไปก็ไปไหว้ถามหลวงพ่อเนี่ย
สามศูนย์ตัวรองเลือกแปดนี่เนาะ
จ้ะ
สาม
ให้ถูกเด้อเขาจะได้มาให้กินเด้อไม่ต้อง
สิเฮ็ดบุญไปให้เนาะค่ะ
ไม่ต้องอดต้องอยาก
จ้าใช่ค่ะ
จ้ะ
ใช่
ให้ถูก
ไอ้ ตันก็เหมือนกันเด้ออาจารย์ตันนะที่
เออ เขามาสองคนบอกไม่
ไฟชดนะนี่ มาอยู่น้ำกันตรงนี้ก็ให้โชคให้ลาบเขาเด้อเขาจะได้มาเส้นไหว้เองจะได้กิน
ชื่อตันเป็นไงแม่เล่าให้ฟังคนชื่อตัน
โอ้จ้ะโอ้คนชื่อตันนี่อยู่นี่ตรงนี้แหละเขาโดนไฟช็อตในตาเขารู้ดี
ตาเป็นไงตาเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ตันไอ้ตันนะ
ตัน
ไอ้ตันมันชดชดแป๊บเดียวเอาไปโรงพยาบาลไม่ทันเลย
เอาไปโรงพยาบาลไม่ทัน
ไฟช็อต ไฟช็อตเสีย
จ้ะ
แต่เขาก็มาอยู่ด้วยกันตรงนี้เขาเห็น
นี่เขาก็ ตอนเย็นๆมานอนตรงนี้เขาไปมาเขาอยู่แต่ตรงนี้
ไปมาไปมาอยู่ในเสียงนี่เลย
อ๋อ
พอดีหลวงตาก็เห็น
โอ้
ตอนมันไปก็มันบอกเลขถูกหลายงวดนี่
ว่าสองคนอยู่
โหสองคน
จ้ะ ก็บอก
เขาเสียชีวิตไล่เลี่ยกันบ่หรือยังไงเนาะค่ะ
โอ้คนนี้เสียชีวิตก่อนนานแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แต่คนนี้น่ะโดนไฟช็อตไอ้ไป
ตันเสียทีหลัง
ไม่
อะไรสว่านนะ
อ๋อ
วานไม้เลยชด
สว่าน
ผ่านผ่าน
ดูด
ไม้
ไปกี่ปีเนาะ
จ้า
มันดูด
ผ่านไปกี่ปีแล้ว
ไม่รู้สาย
สายไฟ มันรั่วนะ
สายรั่วหรือเปล่า
สายสว่านมันรั่วมัน
อืม
เนาะ
ตรงที่จับ
จ้ะ
ครับเลยเสียชีวิตแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เหมือนกันอีก
ก็ดู ทำให้เสียชีวิต อืม
อยู่ตรงนี้เหมือนกัน
เป็นเพื่อน
แล้วเขามานี่นี่นี่เนี่ยไอ้เคอันนี้ที่เขานั่งนั่นนั่น
อืมจะมาโลนเล่นอยู่ที่นี่ประจำเนาะ
มัน นอนเล่นอยู่กับตาตลอดอยู่กับยายตลอด
อืม จ้ะ
มีเพื่อนในบ้านนี้เนาะ
เรียกเขาแต่อาจารย์อาจารย์
อ๋อ
เด็กของอาจารย์ตันเนาะ
อาจารย์ตัน
อาจารย์ตัน
อืม
เขาก็ อืมเขาก็มาบ่อย
จ้ะ
แต่วันนี้ทำไมหนาวรู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีเลยนะพอแล้วเด้อ
รู้สึก รู้สึกไม่
ไม่กล้าพูดเยอะ
รู้สึกไม่ค่อยดี
รู้สึกว่า
วาบวาบเออเป็นวาบวาบ
สั่นๆหนาวๆเออมัน
ว่าว่า
วาบวาบเออจ้ะ
ยังไงล่ะพูดเอาบ่ขนลุก
เพราะว่าวันนี้วันพระ
สู้
สู้
คน
ซ่า
พอแล้ว
ลุกสู้
เลยจ้ะ
พอแล้วจ้ะเขาจะได้เอ หาของมาถวายเองจะได้เองจะได้กินอย่างนี้นะเองไม่เคยได้กินอิ่มไอ้ตาลาวก็เหมือนกันนะที่อยู่ตรงนี้น่ะ เขาจะได้ เซ่นไหว้ให้กินให้อร่อยอดอยากมานานแล้ววันนี้น่ะ ขอเถิด
สามตัวตรงๆ
ให้เออสามตัวตรงๆเขาจะได้
โอ๊ยยังโมเนี่ย
หาอะไรมาให้กินสาธุ
สาธุสาธุ ชมทุกคนทุกท่านนะครับขนลุกเลยนะครับขนลุกเลยนะครับ อาจารย์พามาเอาเลขที่ต้นสะเดาเนื่องจากต้นสะเดาตาลาว ตาลาวนี่เป็นคนมาเก็บสะเดาแล้วก็ ร่วงลงมาตก ตกเสียชีวิตตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับยังไม่ได้กลับบ้านนะครับแล้วก็มา อาจารย์ผ่านมาก็บอกว่าอยู่ที่นี่นะครับแล้วอาจารย์มาซื้ออยาก กินอยากกินน้ำส้มน้ำแดงนะครับหิวนะครับก็เลยขอวันนี้ก็เลยซื้อของมาเซ่นไหว้นะมาขอนะครับท่านก็ให้เลขนะครับสองตัวสามตัว เรามาดูกันนะครับสองตัวสามตัวจะเป็นตัวไหนนะครับแต่ระหว่างที่เลขขึ้นนะจะมี ถ่ายรูปมาจะมีหัวคนลงมาเลยครับหัวคนคนลุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคนลุก เป็นเหมือนหัวคนลงมานะครับเดี๋ยวไปดูในโทรศัพท์ว่าเป็นไง
เนาะ
เห็นอยู่นะ
ว่าจะติดอยู่ในนี้แหละเพราะว่าลุงมองเห็น
แต่ว่า
จ้ะ
สต็อปไว้ไง
เอาบ่
ใช่สต็อปไว้
ดูเห็นแต่หัวกะโหลกลงมาเนาะน่ากลัวคนลุกเลย
กะโหลกอยู่ในโทรศัพท์แม่นิดนะคะ
เขาให้
สรุปตัวเลขด้วยทุกคนนะครับประมาณนี้นะครับที่ อาจารย์จะให้แปดศูนย์ตัวเดียวนะครับ มีแค่แปดศูนย์ตัวเดียวแล้วก็ คุณยายเจ้าของที่เห็นแปด สามศูนย์และแปดสามศูนย์นะครับ อ่ะส่งให้หน่อยครับนี่ ตัวเลขนะแปดสามศูนย์กับ ศูนย์แปดนะครับมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้นะครับเลข จัดไปนะครับ เลข เลขผีตกต้นไม้นะครับ เลขตาลาวนะครับตาลาว ตกต้นไม้นะครับมาให้โชค
พูดภาษาลาวมันพูดลาวเลยเรียกตะลาวแต่ชื่อไม่รู้
วันนี้นะ ชื่อไม่รู้เรียกตาลาวเนาะ
รู้สึกตะลาวเห็นว่ามันพูดลาวเลยเรียกตะลาวเลย
ครับตาลาวให้โชคนะครับ
นี่นะคะเป็นเลขของ
มันไม่ชัดเลยเนาะ ไม่ชัดเออเบิร์ดให้หน่อย
ส่องไฟให้หน่อย
ไฟฉาย
นี่อันนี้ทำไมกลับหัวขึ้นหัวลง
ฮะ
<laughs> จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
เอาตัวอาจารย์ดีกว่า <laughs> ไม่ตัวนี้
อืม อันนี้เป็น เลข
ดูเอาอีกเผื่อเห็นนะครับ ขนลุกเลยทุกคนนะครับ
ไปตรงที่นะ
นี่นะต้นสะเดานะครับต้นสะเดา
สามศูนย์
แปดสามศูนย์
ต้นสะเดาใหญ่นะครับ
แต่เลขอาจารย์ที่มองเห็นก็คือแปดศูนย์ศูนย์แปด
เลขที่อาจารย์
นะครับขนลุกเลยนะครับทุกคนวันนี้นะครับ
ศูนย์ศูนย์แปดนะคะ
อุ้ยอะไร
ของป้าก็คือ
อะไรนะครับแวบๆเมื่อกี้นี้ทุกคน
แปดสามศูนย์
ขนลุก
เมื่อกี้ไปถามหลวงตาหลวงตาว่าอะไร เลขอะไร
แปดศูนย์ศูนย์แปด
ตีแก้วช่วงหัวตาเลียว
ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นเลขอยู่ขณะที่สวด
ตรอง
สวดทำพิธีนะคะแต่แอดมินไม่ได้ถ่ายนะคะ
เซนโอย
เห็นอะไรแวบๆนะเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นแวบๆนะ เหมือนก็จะมีคนนะครับแวบๆเห็นนะครับ
สวดเสร็จแล้วก็
เอฟ ซี แวบๆนะกินนะ
แล้วก็ชี้มา
มันมืดนะ เอฟ ซี
นะคะเลขขึ้นมานะ อ่าก็จะมีคุณแม่นะคะเจ้าของสวน
แต่ว่า
นะคะก็
ส่วนมากก็ตะไม้นะตาตาเวิร์ด เออโอ้ยน้ำสูตร
ขนลุกเลยทุกคนนะครับนี่เด้อนะครับ ต้นสะเดาตัวนี้ก็คือคนมาเก็บสะเดาไปขายนะครับ ทุกคน เก็บสะเดาไปขายก็มีตาลาวมากับรถ คันหนึ่งนะไม่รู้จากบ้านไหน ไม่มีใครรู้จักนะว่ามาจากไหนนะครับ แล้วก็มาขึ้นสะเดาแล้วก็ อยากได้เยอะนะครับ ก็เก็บ พอเก็บไปก็ กิ่ง กิ่งน่าจะกิ่งกิ่งตายนะครับ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ พอร่วงลงมาก็เสียชีวิตเลยไม่ส่งโรงพยาบาลไม่ทันนะครับ แล้วก็ ไม่รู้บ้านไหนนะทุกคนนะครับ แล้วก็ เขาเรียกกันตาลาวตาลาวกันนะคือเป็นคนลาวเนาะ ไม่รู้อยู่บ้านไหนเด้อทุกคนครับ มีอาจารย์มานอนอยู่ฝัน คือมาเห็นที่นี่เลยนะเห็น ว่าดวงวิญญาณอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยท่านก็เลย มาจับเรียกว่าเป็นภาษาเขมรเรียกว่าจองไว้จองวิญญาณไว้นะครับ จองไว้ตอนเย็นวันนี้วันพระก็ ซื้ออะไรมาให้มาให้ มาให้กินนะมาให้เสวยเนาะมาให้กินนะ นะครับแอดพูดผิดพูดถูกอย่าว่ากันนะครับ ทุกคน แล้วก็ปล่อยดวงวิญญาณไปนะทำพิธีปล่อยดวงวิญญาณให้กินแล้วก็ขอโชคลาภ แล้วก็เลขก็จะขึ้นนะครับ เลขก็จะขึ้นอย่างลำใบตองเลยนะครับทำพิธีเลขก็จะขึ้นแวบๆสีแดงๆเลยนะครับ อาจารย์เห็นแค่แปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับ แต่เจ้าของที่เห็นแปดสามศูนย์นะครับ มีแค่นี้เองนะครับทุกคนนะครับ ลองดูเป็นแนวทางให้นะครับ แต่ถ้าเลขเข้างวดนี้งวดหน้าก็จะเขามาขออีกในครั้งหนึ่งครับ นะครับใต้ต้นสะเดานะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้กลางดึกนะครับ ขนลุกเลยนะครับ เจ้าของที่เนี่ยขนลุกเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ขนลุกเลยนะครับก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ กับตัวเลขได้แล้วนะครับ ตัวเลข ผีตาลาวนะครับ ที่เสียชีวิตบนต้นสะเดานะครับ เราได้ตัวเลขแล้วประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะครับ
ได้ยินเคยอาบน้ำเลย ได้ยิน
มาอยู่สอบเคยงานยุ่งนี่คุยอยู่ คุยปรับเต้แต่ก็เรื่องนี้นะ
អង្គុយ ប្រាប់
พวกกินนี่ก็ปรึกเองปรับเตาแล้วกีตาก็เรื่องราวเยอะเห็นเนาะ
អង្គុយ និយាយ
ก็เลย
ขนลุกทุกคน
แต่แต่เดิมเนี่ยกี่ជ្រឹះ ណាវាចេះបាក់ចេញយ៉ាងណាបើនៅទីដើមគីมันជ្រឹះ
มันดิ่งมันเตีย
បាក់ចូលមកเอาចាស់យកទៅ ធ្វើអី វាពុះ ធ្វើអីបន
อุ้ยอะไรขนลุกเลยคุณผู้ชม ขนลุกขนลุก
เอาចាស់បានវាពុះធ្វើអីអីដើម ពុះចោលជាណូគាត់ណារៀនធ្វើអីដើមធំឡើងដើម
ขณะที่เอ็นเดิน เอสเดินมาก็มันจะมีคนเดินตามนะครับ
រយៈ
ขนลุกเลยนะครับ
រយៈមុននេះ
คิดรอยแล้วหนูถึงแล้วงงเจียม
រហូធំ
เออพวกหนูเดี๋ยวงงโอ้ยดาวลอยตามคนลืมนี่ต้องใส่เขาอีก
แคปหน้าจอ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ดูเลย แคปหน้าจอดูตัวเลขนะครับ สาธุสาธุ
สูตรเราเองสูตรประมาณเรื่องนี้
បានសាហើយ បាន
สูตรมาติกาสูตร
គេអត់
สาธุเด้อ
สูตรกิเตกิเต
អត់មុនតិចឆ្នាំ
ลูกหลานมาดีเด้อ
អី អ៊ី នាង
ให้เลขถูกเด้อสองตัวสามตัวนี่ให้ถูก
ยี่สิบสามอายุประมาณเฮ้ย
ตรงๆจะได้เอาของมาเซ่นไหว้ให้กินอีกเด้อนะ
ยี่ ยี่สิบสามบอกโอ้ยี่สิบห้าเต๋ โอ้
ตาลาว